สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับ เพิ่งมาครับ ครับ เพิ่งมาเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขของปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ เป็นลาวพัฒนาครับ งวดประจำวันที่ 9 ล่ะครับ ครับ ก่อนสิเข้าไปเบิ่ง มาเบิ่งแนวทางครับ งวดที่แล้วเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วของปู่ขุนก่อนครับ สำหรับงวดที่แล้วของปู่ขุนครับ เลขบนล่างของปู่ครับ เลขวินเลขเคียงของปู่กะ 0 1 2 3 4 9 ล่ะครับ เลขกะของเพิ่นกะเข้าตา 2 เข้า 3 ครับ เข้า 3 แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นครับ บ่แม่นครับ เลขที่ออก 54 54 02 ครับ เข้า 02 ครับ เข้ามี 0 มี 2 มี 4 กะเข้า 2 กะเข้า 0 กะเข้านะครับเนาะ ครับ เลขที่ออก 45402 นะครับ ครับ เลขเข้ารูดของเพิ่นอยู่ครับ เข้า 0 เนาะครับเนาะ ครับ เข้า 0 ครับ เข้า 0 ตัวกลมของเพิ่นล่ะครับ ตัวเก่งของเพิ่นครับ เพิ่นเก่งมา 0 ครับ กะเพิ่นจับคู่มากับ 04 ล่ะครับ บ่แม่น 02 04 12 19 34 49 ครับ เพิ่นให้มาห้าคู่ครับ ชุดที่แล้ว 904 ครับ 904 049 ครับ 9 ไอ้ 4904 04 ครับ เพิ่นหนักไปทาง 04 เพิ่นบ่ได้จับ 02 เนาะครับเนาะ ครับ ครับ งวดนี้ของเพิ่นก็เข้ารูดครับ งามครับ สำหรับตัวเลขของปู่นะครับเด้อครับ ตัวเลขงามๆครับ อันนี้เป็นชุดที่แล้วครับ งวดที่แล้ว งวดที่แล้ว งวดที่ผ่านมาล่ะครับ ครับ มาเบิ่งครับ งวดนี้ครับ ฟ้าวฟ้าวครับ ด่วนๆเลยครับ ไปด่วนไปฟ้าวเนาะครับเนาะ ครับ รีบๆไปเลยครับ ครับ ครับ ไปต่อเลยเนาะครับเนาะ ครับ รีบครับ รีบ ครับ เป็นลาวพัฒนานะครับเด้อ ครับ ลาวพัฒนาครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์นำแน่ครับ กดติดตามพร้อมครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ลาวพัฒนา วันที่ 9 แล้วครับ วันที่ 9 สิงหาคม 67 แล้วครับ เพิ่งมาครับ เพิ่งมา เพิ่งมา ของปู่ขุนนะครับเด้อครับ ปู่ขุนพารวยครับ เอาไปร่ำไปรวยนะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับบนล่าง บนล่าง ปู่ให้ไปที่ 3 4 5 6 7 8ครับ สำหรับตัวรูดของปู่ครับ ตัวรูดของปู่รูดไปที่6ปู่รูดไปที่6กับ4ครับ6กับ4นะครับเด้อครับ6และ4ครับ เพิ่นให้มา6คู่ครับสำหรับชุดนี้ จับคู่เนาะครับเนาะจับคู่ ก็มี3 4 3 4 4 5 4 5 6 4ครับ6 4 7 4 7 4 7 5 7 5ครับ กระจายครับ85ตัวสุดท้าย85อันนี้เป็นเลข2ตัวครับ6คู่ครับ85ครับ สำหรับเลข3ตัวมีอยู่3หางนะครับเด้อครับ3ตัวปู่ให้มา3หาง7 6 4 7 6 4 4 7 5 4 7 5 6 4 7 6 4 7ครับฝนกำลังตกเนาะครับเนาะกำลังซอกแซกซอกแซกซอกแซกมาฝนครับอันนี้เลข3ตัวครับ เอา4ตัวครับ4ตัวเพิ่นให้มา2คู่ เพิ่นจับให้มา2คู่ เอา4ตัว4ตัวที่นี่7 4 7 5อันนี้เป็นเลข4ตัว7 4 6 4ครับมี2หาง เอาไป2หางครับอันนี้สำหรับปู่ขุนนะครับเด้อครับเลขปู่ขุนพารวย ครับงามๆนะครับเนาะครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งมื้อแลงนะครับเนาะครับ ปู่ขุน พารวยครับทางช่องมันก็มีนะครับเด้อทางช่องของปู่ขุน พารวยครับปู่ขุนพารวยล่ะครับ ปู่ขุนพารวยครับ ครับมาเบิ่งตัวกลมของปู่ครับที่นี่ สำหรับตัวกลมของปู่กลมไปตัวใดแน่ เป็นลาวครับลาวพัฒนาครับ บนล่างปู่ให้3 4 5 6 7 8บ่มีเก้าครับเอาเก้าไปจับเลยครับ ผมได้มาเก้า1 0 2 0 1 0 2กับบ่มีครับ ครับสำหรับรูด ปู่เด่นไปที่ 6 ครับ เก่งไปที่ 6 ครับ 64 เหรอครับ 64 ตัวกลมครับ พวกนี้ก็เป็นตัวรองนะครับเด้อครับ ตัวรอง รองไว้ รองไว้ครับ รองไว้ครับ สำหรับเลข 3 ตัว เลข 3 ตัวปู่กลมไปที่ 764 764 ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ เพื่อกันลืมนะครับเนาะ อันนี้เป็นชุดของปู่ขุนนะครับเด้อครับ ปู่ขุนพารวยครับ เป็นลาวพัฒนาครับ เน้นย้ำครับ สำหรับผู้มักนะครับเด้อครับ ผู้ขัดกับผ่าน ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับ เพื่อความสนุกสนาน เพื่อความบันเทิงครับ ครับ มาต้อนพี่ต้อนน้องทุกผู้ทุกคนครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับ ครับ ผู้ละบาท 2 บาทเนาะครับเนาะครับ เป็นเลขรายวันครับ ครับ สนุกสนานไปนำกันครับ บันเทิง บันเทิงเด้อครับเด้อครับ ก็มีความเสี่ยงนะครับเด้อ สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ครับ ฝากไว้นำแน่ครับ ทางช่องครับ ทางช่องเสียงยาพาเลาะนะครับเด้อครับ ช่องน้อยๆล่ะครับ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะ สำหรับเลขลาวแน่ไทยแน่ครับ ก็อย่าลืมเลขเน้นของปู่ล่ะครับ ก็เลขวินของเพิ่นก็งามๆครับ มางามๆเด้อครับเด้อครับ 3 4 5 6 7 8 ครับ ครับ เลขวินมางามๆครับ เอาไปจับวินเอาครับ ครับ เพิ่นจับมาให้ก็ 64 ล่ะครับ สำหรับตัวเลขครับ ครับ ครับ ร่ำๆรวยๆนะครับเด้อ มื้อแลงครับ สำหรับตัวเลขปู่ขุนครับ โชคๆ มันๆครับ ปังๆ ครับ เฮงๆ นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ